รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะเพิ่นเปิดงานเทศกาลปลาไหลผ้าไหมข้าวใหม่หอมมะลิและก็งานกาชาดชุมพลบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนุนเปิดพื้นที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมใหม่ในชุมชนค่ะ ที่ที่ว่าการอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะนางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลปลาไหลผ้าไหมข้าวหอมใหม่ข้าวไหม้หอมมะลิและก็งานกาชาดชุมพลบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิดไทยไทยซึ่งเป็นนโยบายลักษณะ Quick Big Win ที่สามารถดำเนินการได้ทันทีและก็เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมค่ะเพิ่นมุ่งที่สิส่งเสริมพลังวัฒนธรรมที่ก่อให้เกิดรายได้อีหลีนะคะผ่านการเปิดพื้นที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมใหม่ในชุมชนอันซีนไทยไทยนะคะและก็การเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยและก็มีการกำหนดจัดงานขึ้นนะคะในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมระยะเวลาหามือ กิจกรรมก็มีหลากหลายค่ะบ่ว่าจะเป็นขบวนแห่ที่ประกอบไปด้วยขบวนปราสาทตกแต่งด้วยเมล็ดข้าวหอมมะลิ ขบวนวิถีชีวิตท้องถิ่นขบวนฟ้อนรำขบวนวัฒนธรรมประเพณีขบวนรณรงค์และกะขบวนแฟนซีพิธีสู่ขวัญเข่าการประกวดต่างๆตลอดจนกิจกรรมการแสดงนิทรรศการการออกห่านของหน่วยงานต่างๆกิจกรรมรำวงย้อนยุคการเดินแบบผ้าไหมงานราตรีสัมพันธ์และกะการแสดงมหรสพตลอดคืนจัดงานทุกคืนเลยค่ะ